กัดอายุไหมว่าอายุประมาณเท่าไรเท่าไร
ไม่ไม่จำกัด แต่ว่ามันมีลักษณะบ่งบอกว่าที่อย่างผ้าซิ่นเนี่ย หัวขาวเนี่ย
ครับ
หัวขาวคือสาวบริสุทธิ์
เนาะหัวขาวอ๋อจะมีตรงนี้ด้วย
หมายเขาจะใส่ ใช่ หมายถึงเอกลักษณ์ของเขา แต่ที่อย่างซิ่นตีนแดงหมายถึงคนที่โตเป็นสาวแล้ว
อืม ต้นสาวแล้ว
ที่อย่างว่าแต่งงานต้องใส่ซิ่นตีนดำ
อ๋อมีเออ
ที่อย่างว่าเอ่อเป็นม่ายก็ใส่ดำอยู่ แต่ว่าที่อย่างเราจะคบกับผู้ชายใหม่หรือเลิกคิดถึงแฟนเก่าแล้วใส่ตีนแดงก็มีคนมาจีบได้อีก
อืม อ๋อ
ค่ะมันก็มีความหมายหลายอย่าง
นี่คนที่จะรู้ก็ต้องเป็นคนแถวแถวหาดเสี้ยวเท่านั้นที่จะรู้
ก็เป็นคนไทยพวนทั้งหมด
ไทยพวนอืม
ไทยพวนทั้งหมด พวกเราเป็นไทยพวนหมด
อืม ครับ
ทั่วประเทศไทยมีเยอะมาก ไทยพวน
อืม
แต่ว่าใครจะสืบสานต่อให้ลูกหลานได้ ก็มันก็อยู่ที่ว่าความสามารถของแต่ละกลุ่ม บางทีบางกลุ่มเขาเลิกทำไปแล้วนะผ้าจก แต่เขาทำเป็นผ้ามัดหมี่กัน
ครับ
ไทยพวนเหมือนกัน
ส่วนวัตถุดิบเนี่ยพวกด้ายอะไรต่างๆเอามาจากไหนซื้อมาหรือว่า
ค่ะ ก็สมัยก่อนเราปลูกกันเอง
อืม
ปลูกเอง เดี๋ยวนี้ก็ปลูกเหมือนกัน แต่ใช้สำหรับโชว์ ใช้สำหรับปั่นโชว์ ทอโชว์ แล้วก็มาทำแบบรุ่นอนุรักษ์ รุ่นอนุรักษ์ก็คือรุ่นพวกนี้
อืม อ๋อรุ่นอนุรักษ์
รุ่นพวกนี้นี่รุ่นอนุรักษ์คือจะฝ้ายจะหนาหนักแบบโบราณเลยสีก็ใช้สีธรรมชาติราคาก็จะสูง
อืม ครับ อืม
ราคาอยู่ หกพันเก้า
อ๋อหกพันเก้า
ก็มีมีการทำที่นานคือใช้ขนเม่นจกทีละเส้น ใช้เวลาประมาณสองเดือนข้างล่างเนี่ยสองเดือน
อ๋อ
ข้างล่างอย่างเดียวนี่นะคะสองเดือนแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือจกทีละเส้นมันจะมีการมัดตุ่มตุ่ม
อืมอ๋อโอ้โฮละเอียดอ่อนมากเลย
แล้วก็มีเป็นการด้นมือเย็บมือแล้วสีพวกนี้ย้อมจากธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยด้นมือหมด
อืม
ขนาดแค่เย็บอย่างนี้ใช้เวลาวันสองวันแล้วกว่าจะเสร็จนะ เพราะว่ามันต้องให้
อ๋อ
ความถี่ความห่างนี่เท่ากันหมด
ครับ
แล้วก็อยู่ได้เป็นสิบสิบปีไม่ขาดง่าย
การซักการทำความสะอาดนี่กำหนดยังไงครับ
ก็ไม่ได้กำหนดอะไรมากมายเพียงแต่ว่าคุณเที่ยงถนอมเขาหน่อยก็ใช้แชมพูสระผมซัก
อืม อ๋อ
แล้วก็ซักตามปกตินั่นแหละค่ะ แล้วก็ตากในร่มกับตะเข็บตากในร่ม แต่ว่าต้องให้แห้งจัดๆเราถึงจะเก็บได้ ไม่งั้นฝ้ายฝ้ายโบราณมันจะ
อืม ครับ
มีกลิ่น เพราะว่ามันเป็นฝ้ายแท้
อืม
ที่อย่างฝ้ายรุ่นใหม่เนี่ยเราซักแล้วแห้งเร็ว เพราะว่าเส้นมันเล็กบาง
ครับ
แล้วมันผสมกับเลยงมันก็เลยแห้งง่าย
อืม ครับ
ทำให้คนใส่ได้จริงทุกวันไม่หนัก
อ๋อแต่สวยมากเลยอะอืมสีสีอ๋อ
ค่ะ ไม่หนัก พวกนี้นี่ใส่ได้จริงราคาอยู่ที่พันเก้าร้อยค่ะ ราคามาตรฐานไม่ไม่ได้ค่าข้าวเลยค่ะทำทำกันเป็นเดือนๆเนี่ยข้าวเราจะซื้อข้าวสักกระสอบ
อืม
หรือซื้อข้าวสักห้าลิตรเนี่ยก็ยังยากแล้วค่ะ เพราะค่าแรงเราค่าแรงมันน้อยมาก
อืม อืม
เราต้องให้ค่าแรงเขาเยอะๆ เพื่อให้เขาได้ทำงานอนุรักษ์ไว้ให้เรา
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราคิดจะทำทำเพื่อเอาเงินอย่างเดียวไม่ใช่ ที่เราขายเราก็ต้องการเอาเงินไปแบ่งปันกันในกลุ่ม
อ๋อ นี่ไงนี่ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมเป็นการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม
ค่ะพวกเรา ค่ะ ทุกอย่างค่ะแต่ว่าคุณอานี่เป็นคุณครูภูมิปัญญา
นะครับ อืม
คือป้าสุนทรีอาสุนทรีวิชิตนาคอะนะคะเป็นครูภูมิปัญญาอยู่
ครับ
แล้วก็
อืม
เขาก็จะ แบบจะรวบรวมชาวบ้านมาทำอะไรอย่างเงี้ย หรืออย่างมีงานเราก็จะขึ้นเครือค้นเครือไปให้เขาทำ
ครับ
แล้วเราก็มาขาย
อืม อ
แต่ว่าบางทีเราก็ต้องสำรองเงินไปให้เขาซื้อกินซื้ออยู่ใช่ไหมคะ
ื ม ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีคนที่ทำงานตรงนี้ก็เหมือนอย่างกับว่าเราต้องจ่ายไปก่อน
อืม
แล้วก็เราก็ขายแล้วก็ได้มามันก็บางที
อืม ค่อยมาให้
มันก็เป็นหนี้เป็นอะไรไปแต่เราก็คิดว่าได้ช่วยเขา
หมุนเวียนอาต้องออกไปก่อน จ่ายก่อน ได้ช่วยเขามีงานทำ
อ่าใช่ ให้มีเงินกินอะไรอย่างเงี้ย ลูกหลานมาอยู่กรุงเทพไม่ได้กลับไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ อืม
แม่เฒ่าพ่อเฒ่าก็ทำมาส่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า มันก็ต้องช่วยๆกัน
อืม
ผู้ชายที่นู่นเขาก็ตีเหล็กกัน
ตอนนี้ ปัจจุบันนี้คือมาทำรวมกัน หรือว่าแยกกันไปทำที่บ้าน
ก็
หรือ
ที่มาทำรวมกันก็คืองานที่จกขนเม่น
อา
แต่ที่ไปทำที่บ้านก็คืองานที่เราไม่ต้องเฝ้าให้เขา
อ๋อ
ยกได้ แบบว่างานพวกจกขนเม่นที่อย่างมันพลาดนิดนึงคือมันแก้ยากมาก
อืม
แต่ว่าที่อย่างเป็นงานพวกยกอย่างเงี้ยเขาจะชำนาญกันอยู่
ครับ อืม
ก็เราให้เขาไปทำที่บ้านด้วย
ครับ คำว่าเฝ้า หมายความว่า เฝ้าดู
ไม่ใช่ก็คือ
ผลงานให้ด
อ่า
ี กลัวบกพร่อง
ก็คือ ก็ก็มีการตรวจตรวจสอบว่าเออตรงนี้แบบมีอะไรขาดเหลือที่เราจะต้องให้เขาอย่างสมมติป้ายอะไรอย่างเงี้ยมันสีนั้นหมดสีนี้หมดเราต้องจัดให้เขาอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
คือคนทอคือจะทออย่างเดียวเลย
ครับ
ไม่ต้องมาเตรียมของคนเตรียมก็เตรียมให้คนค้นเครือก็ค้นคนสืบก็สืบแบบคือคนทอก็นั่งทออย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรนอกจากว่าเอาฝ้ายใส่กระสวยแล้วก็มาพุ่งมาจบแค่นั้นเอง
อืม อืม ครับ อืม ครับ
แต่ของเราก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยก็จะให้ทางพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวที่ร้านที่ศูนย์นะคะแล้วก็สอนวิธีทอให้เขาทอแบบง่ายๆแล้วสามารถที่จะเอาไปใช้จริงคือว่าทำเป็นผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆในระยะเวลาเท่านี้คุณทำได้ไหมเราก็สอนให้เขาปุ๊บแล้วเขาก็จัดการเอง
อืม ครับ อืม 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 ครับ
ที่บางคนก็บอกผมจะเอาชื่อผมนะสมศักดิ์เสร็จแล้วไปไปมาบอกผมผมขอตัวเอสอย่างเดียวเพราะว่ามันอะไรความยากของงาน
อืม
ที่ยังไม่ใช่ความยากของงานเนี่ยเขาจะต้องทำให้ได้เสร็จเร็วเพราะฉะนั้นสินค้าพวกนี้ใช้เวลานานมากราคาเราก็พอสมควรแต่มันเป็นงานที่ควรจะสืบทอดไว้ไม่ให้
เออ อืม อืม ที่หาด โทษนะครับ ที่หาดเสี้ยวนี่มีเปิดร้านอยู่ไหม?
เป็นเป็นเป็นศูนย์เลยค่ะเป็นร้านคือว่าผลิตผลอะไรออกมาอย่างเงี้ยเราก็จะขายที่ร้านเป็นพื้นอยู่แล้ว
เป็นศูนย์เลยอ๋อ อ๋อ
แต่ส่วนมากอะของอย่างนี้ขาย
อ๋อครับ อืม
ขายที่ร้านเรามันก็
นี่ก็นามบัตรที่ร้านนะครับ
มันก็ไม่เหมือนอย่างมาขายต่างจังหวัดนะขายต่างจังหวัดนี่คนเขาเห็นของเราสวยของงามได้ยินจากการโฆษณาในทีวงทีวีเขาก็มาช่วยเราซื้อ
อืม ครับ ครับ
เพราะผ้าหาดเสี้ยวนี่ดังที่สุดในเรื่องความละเอียดความเรียบร้อยแล้วก็สีไม่ตกนะคะได้คุณภาพของชิ้นงาน
ครับ
ออกมาแล้วก็มันไม่ค่อยมีปัญหา
งั้นแสดงว่านักท่องเที่ยวที่ไปก็แวะไปดูเกือบทุก
ก็ตอนนี้ของเราเพิ่งจะเข้าการโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวเชิงเชิงการปฏิบัติด้วยอะไร
อืม อื
มีให้เขาได้ปฏิบัติจริงได้ทำจริงค่ะเพราะว่าจะได้มีความเพลิดเพลินนะเนาะ
ม อ๋อ
เวลาเขาไปอย่างเงี้ยจะได้เพลินเออไม่ใช่ไปแล้วดูโอ๊ยไม่รู้อะไรทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างนี้ทำไมมันแพงจัง
อืม เพลิด เพลิดเพลินด้วยเห็นคุณค่าด้วยเขาเขาจะได้เห็นความสำคัญเห็นความเหนื่อยยากของคนที่เขาทำอยู่
เห็นคุณค่าด้วย <chuckles> อ่าใช่ อ่า
ว่าราคาเอ๊ะทำไมดูมันเหมือนราคาสูงแต่ว่าความยากลำบากมันผ่านขั้นตอนเหน็ดเหนื่อยลำบาก
ค่ะ นั่งหลังขดหลังแข็งกันทั้งวันแล้วก็พวกนี้มันจะกระทบกระเทือนต่อสายตาต่ออะไรหลายอย่าง
อืม ครับ
เออใช้สายตาเยอะมาก
อืม็
แล้วก พวกเราเนี่ยมันก็จะมีว่าสมัยก่อนเนาะ เอ่อเด็กๆอ่ะก็จะปั่นฝ้ายเป็นหิ้วฝ้ายเป็นทำแบบ
อืม
อะไรเกี่ยวกับเรื่องฝ้ายมาจนถึงขั้นตอนที่ว่าทอ
ครับ
อายุประมาณสักสิบขวบเนี่ยเขาเริ่มจกกันแล้วนะ
ครับอ
เขาก็จะมีลายืสำหรับเด็กๆเขาเรียกว่าลายสี่ขอทำง่ายหน่อยทำเสร็จแล้วเอาไปทำไมเอาไปว่าไว้มีผ้าเป็นของตัวเองไว้แต่งงาน
ม อ๋อ อืม อืม
ไม่ต้องว่าเอ้ยทำไมเอ่อจะต้องไปให้คนนู้นคนนี้ทำผ้าให้ตัวเองไม่ใช่คนสมัยก่อนเขาจะทำผ้าไว้เพื่อแต่งงานเองเลยมีทั้งเสื้อผ้าถุงผ้าที่นอนผ้าอะไรหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม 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 ครับอืม
ทำเตรียมไว้แล้วผู้ชายเขาก็จะตีเหล็กก็ก็ดูสาวที่ว่าขยันไหมทอผ้าเสร็จ
อืม อืมอ๋อ
เร็วอะไรอย่างเงี้ยขยันมากแค่น้อยแค่ไหนดูจากการทอผ้า
เอ๊ะ พวกเด็กๆเขาจะมีการใส่ผ้าแบบนี้ไหม
ผ้าซิ่นค่ะเขาจะใส่ผ้าซิ่นพวกนี้
อืม
อยู่ประจำวันที่อย่างเด็กเขาก็จะใส่แบบหัวขาว
อ๋อประจำวันประจำวัน
ประจำวันเขาก็จะเลือกด้วยนะที่อย่างว่าเป็นเป็นเอ่อสีตีจะเป็นส่วนมากจะเป็นตีนแดงแล้วหัวขาวอ่ะนั่นคือเด็กเด็กมันก็จะใส่หัวขาวแต่ว่า
อืม อืม
ที่อย่างผู้สาวก็จะใส่ตีนแดง
ครับ
หัวแดงก็หมายถึงว่าพร้อมที่จะแต่งงานพร้อมที่จะเป็นสาวเต็มวัย
อ๋อ อืมอืมอืม
ว่างั้นเขาดูที่ซิ่นไง
ครับ
แต่ว่าที่อย่างว่าแต่งงานไปแล้วก็ใส่ผ้าซิ่นตีนดำอย่างนี้
อืมโอ้
แล้วก็เป็นม่ายก็ใส่ตีนดำอยู่แต่ที่อย่างไปใส่ตีนแดงก็พร้อมที่จะคบคนใหม่อะไรอย่างนี้
โห อืม
มันก็เป็นเป็นการดูสถานภาพ
โอ้โห
สถานภาพของ <chuckles> ของบุคคลได้ว่านี่คือเด็กนี่คือผู้ใหญ่นี่คือสาวเต็มวัยการทำผมก็เหมือนกัน
อืม ครับ
ที่อย่างว่าเป็นสาวๆอยู่เขาก็ต้องมีปิ่นปักผมที่อย่างแต่งงานแล้วเขาจะมัดเป็นจุกกระเทียม
อืม อืม
ไว้เป็นจุกจุกอยู่ทั้งนั้นแต่ว่า
โอ้โห
ที่อย่างสาวๆเนี่ยเขาจะมีปิ่นปักไว้ข้างบน
อืมยอด
มันเป็นเอกลักษณ์ไง
โอ้ยอดเยี่ยมเลยวันนี้ได้ความรู้
ก็
อยู่ใกล้กันแต่ว่าไม่เคยไปมานะครับเดี๋ยว
<laughs> ไม่นี่แค่เปลือกค่ะยังยังต้องไปเจาะลึกกับ
ทำทำ อ่าอ่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังต้องมาโดยตรงเลย
อ่าไปเจาะลึกกับคนที่เขาเป็นทายาทเป็นอะไร
อืม
ไปที่ร้านเลย
เพราะว่าที่ร้านจะมีน้องสาวเป็นผู้จัดการร้านอยู่แต่ตัวเองนี่
อ่า ครับ
ชื่อน้องสาวไปที่ร้าน
ครับ อืม
แต่ตัวเองนี่เป็นแค่
อ่า
พนักงานขาย
อ๋อ
เป็นจ็อบจ็อบไป <laughs>
ครับเดี๋ยวถามชื่อนิดนึงชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อชื่อสุปวีค่ะ
สุปวีเนาะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ให้ความรู้ได้พูดคุยกันเนาะ
ได้หยาบๆนะคะไม่ละเอียดหรอกที่อย่างละเอียดต้องไปคุยกันที่นู่นเลยค่ะไปถ่ายดูที่นู่นเลยค่ะ
ได้ <laughs> เดี๋ยววันหลังวันหลังอาจจะต้องไปที่นู่นเลยเจาะลึกเลยเนาะ
จะมีเขาทอโชว์เลยมีอะไรก็โฆษณา
อืม ครับ
มีทุกอย่างมีขั้นตอนการทำมีอะไรทุกอย่าง
อืม ครับ อืมอืม ครับ
สมัยก่อนเราปลูกฝ้ายอ่ะ
โอ้
อืมมีหมดเลย
ครับ โอเคงั้นวันนี้
อันนี้
ครับต้องขอบคุณเนาะ
ค่ะ ก็นอกสถานที่ใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
อยู่เคยเห็นอยู่
<laughs> ครับ
นี่อยู่ขายอยู่ที่สุขเกษม
อ๋ออืม
ขายอยู่ที่สุขเกษมแต่ว่ามันก็มันขายที่บ้านเราเนาะมันก็ไม่ค่อยคึกคักเพราะคนบ้านเรามันมีกันหมดแล้ว
อืม อืม อืม
วันนี้เราต้องขายคนต่างจังหวัดเพราะว่าของดีต้องเผยแพร่ให้คนอื่นได้ใส่
ครับ อืม อืม
เพื่อเราดำรงความยืนอยู่ของเรา
ครับ
ให้ได้ ชิ้นหนึ่งสองพันเก้าค่ะ
ครับอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ไม่ได้มาชมสินค้าทางวัฒนธรรมของบ้านหาดเสี้ยวนะครับอำเภอหาดเสี้ยวจังหวัดสุโขทัยนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ